คำถามคือว่าสำหรับคนที่เล่นหุ้นอย่างเดียวนะ ไม่ได้เล่น ทีเฟก ไม่ได้เล่นอย่างอื่นเนี่ย
อืมอืมอืม
ในเมื่อตลาดมันเป็นขาลงเนี่ย
ครับ
แล้วเรายังควรลงทุนเหรอครับ นั่งทับมือเฉยๆ ไม่ดีกว่าเหรอครับ อาจารย์เปรมสุขครับ
โอ้ก็อ่ะอันนี้ก็เป็นเป็นใช้คำว่าเป็นคำถามที่เจออยู่เรื่อยๆเราพูดง่ายเนาะว่าหุ้นเป็นขาลง short ตั้งแต่ข้างบนลงมาก็ได้เปรียบแต่บางคนไม่ถนัดนะคำว่าไม่ถนัดคือไม่สามารถทำอย่างนั้นได้อะก็คือลงมาก็รอจังหวะซื้อซื้อเพื่อลุ้นลุ้น rebound กลับขึ้นไปซื้อแล้วยังยืนไม่อยู่ถอยลงมาก็ไปนั่ง wait เพิ่มงั้นถ้าแนวตอนนี้เนี่ยเวลาที่หุ้นหรือว่าตัวของทิศทาง index เป็นขาลงเนี่ยการเล่นสวนตลาดดูค่อนข้างจะเสียเปรียบนะครับแต่คำว่าเสียเปรียบในที่นี้ก็คือมันไม่ใช่ไม่มีแนวที่จะเล่นถูกไหมเหมือนกับในแต่ละระดับเนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนว่าในเมื่อภาพใหญ่เป็นแนวโน้มขาลงการเล่นหุ้นขาลงมันก็เหมือนกับการพายเรือทวนน้ำนะครับมันมันมันต้องใช้พลังเยอะกว่าปกติเท่านึงอ่ะคือกว่าจะกลับทิศทางเพื่อจะชนะแรงที่ถอยลงมาได้เนี่ยมันต้องใช้แรงค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ถ้าเป็นในระหว่างทางเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่นี้ในแต่ละระดับตอนที่ถอยลงมามันก็มีแนวรับที่เด้งได้แต่การดีดตัวหรือเด้งเด้งขึ้นไปเนี่ยรายการคุณยุทธนาใช้ว่าต้องพิสูจน์ใช่ไหมต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนก็คือถ้าเด้งแล้วมันไม่ผ่านแนวต้านสำคัญมันก็มีโอกาสที่จะเป็นการเด้งสั้นเพื่อถอยลงต่อเช่นกันครับถ้าหุ้นถอยลงมาถึงแนวรับแนวรับมันควรจะยืนให้ได้ถ้ามันยืนไม่ได้อย่างวันนี้ถ้าเช้านี้เปิดมาถอยหลุดต่ำ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ แล้วไม่ rebound เลยทุกคนก็จะมองเป็นทาง bear ละว่าเอออาจจะเป็นการถอยลงมาลึกงั้นสัญญาณในตอนนี้เอาภาพแรกก่อนเราดูทิศทางใหญ่กันตั้งแต่ต้นปีมาตลาดยังเป็นขาลงที่เราเกริ่นไว้นะครับการเล่นรอบยาวๆมันค่อนข้างจะยากอ่ะเพราะการดีดตัวแต่ละครั้ง high ใหม่มันไม่ได้เกิดเลยนะครับถ้าเป็นภาพในตอนนี้เนี่ยคำแนะนำไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนระยะกลางหรือว่านักลงทุนสายเทคนิคที่เรียกว่าเป็น trend following เนี่ยก็คือมันควรจะต้องตุนเงินสดเหลือไว้อ่ะเพราะภาพสัญญาณการกลับตัวมันยังไม่เห็นถูกไหมครับอันนี้ก็เป็นไอเดียก่อนงั้นก็ภาพใหญ่ๆในตอนนี้ไม่ควรใส่ไปเต็ม max ครับไม่ไม่เราจะไม่ bet จุดต่ำสุดของแต่ละรอบถ้าคุณบอกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ เป็น bottom แปลว่าซื้อแล้วถ้ามันไม่เด้งคุณก็ต้องขายออกไปเลยนะถ้ามองเป็นแบบนั้นกลายเป็นว่าเราไม่ใช่นักลงทุนละเราจะเป็นนักเก็งกำไรว่าซื้อที่แนวรับเพื่อหวัง rebound กลับขึ้นไปงั้นรอบในตอนนี้ก็ภาพมุมมองระยะกลางมันยังมีความเสี่ยงที่จะถอยลงมาต่อได้อยู่เราก็ยังไม่อยากให้ weight น้ำหนักเพิ่มขึ้นไปเยอะนะครับสอง step ถัดไปที่เราคุยกันมันมี หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ถ้า หนึ่งสี่หกศูนย์ เอาไว้สักน้อยหน่อยแล้วกันถ้าลงมาละลุ้น rebound อาจจะซื้อสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เผื่อมีจังหวะในการดีดตัวกลับขึ้นไปได้แล้วก็ถ้าเริ่มเมื่อไหร่เห็นการสร้างฐานได้เอาเทียบกับชุดที่แล้วที่เราดูตามภาพเวลาหุ้นดีดตัวแล้วยก low ยก high ขึ้นเนี่ยมันก็มีโอกาสดีดเป็นระดับร้อยจุดได้เหมือนกันนะครับถึงแม้จะเป็นการดีดตัวในขาลงนะก็อาจจะมองภาพในลักษณะนั้นงั้นแนวตอนนี้ มองว่าทิศทางใหญ่ยังเป็นขาลงอยู่ใช่ไหมใช่ผมก็คงยังต้องยืนยันอย่างนั้นนะ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังติดลบอยู่ แต่การ rebound ในแต่ละรอบเนี่ยมันไม่ใช่ดีดแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ จุดแล้วจบรอบใช่ไหมครับบางครั้งมันก็ขึ้นไปได้ค่อนข้างจะไกลแล้วถ้าดูตามภาพนี้เนี่ย high ก่อนหน้านี้ที่มันเกิดขึ้นไปถึงก็คือเกือบเกือบพันหกนะหนึ่งห้าแปดศูนย์แถวนั้นนะครับสัญญาณในตอนนี้ก็ไม่ได้ตอบเอาใจนักลงทุนที่เล่นซื้อฝั่งเดียวนะครับแต่อย่างน้อยๆเวลาที่หุ้นมันลงมาจนถึงแนวรับที่เราตามดูกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นรอบก่อนหน้านี้แถว พันห้าร้อย ซื้อครั้งแรกมัน rebound ขึ้นไปได้ยี่สิบกว่าจุดแล้วไม่ผ่านคุณก็ได้รอบสั้นๆไปหลุด พันห้าร้อย ก็ต้องมีวินัยและเลิกเพราะเราคิดอยู่แล้วว่าหุ้นมันน่าจะลงมากกว่าขึ้นนะมารอบนี้ก็ลงมาถึงแนวรับสำคัญที่ low เก่าหนึ่งห้าหกศูนย์นะถ้าใคร bet แถวตอนช่วงเช้าซื้อเพื่อลุ้น rebound ตอนนี้ step แรกคุณได้มาละสิบจุดก็ตามดูครับพิสูจน์ตัวเองของเซ็ตหน่อยว่าหนึ่งห้าแปดห้าไอ้หนึ่งสี่แปดห้าผ่านไหมผ่านได้ก็ลุ้นสักพันห้าถ้าผ่านสองแนวนี้ไปได้โอกาสที่จะมีคำที่ใหญ่ขึ้นก็น่าจะเริ่มสูงขึ้นนะครับงั้นคำแนะนำก็คือเมื่อไหร่เราเห็นหุ้นหรือว่าตัว index เป็นแนวโน้มในทางขาลงเนี่ยเวลาเล่นก็เล่นให้น้อยหน่อยละกันแล้วก็เล่นต้องมีวางแผนนะครับไม่ใช่ว่าซื้อทุกแนวถูกไหมครับถ้าหุ้นเป็นขาขึ้นอ่ะย่อก็ซื้อได้ย่อก็ซื้อได้เพราะท้ายสุดมันน่าจะมีโอกาสขึ้นต่อแต่ดูตอนนี้อาจจะต้องยอมกดราคาไว้หน่อยซื้อให้แนวรับให้มากที่สุดมันยืนไม่อยู่หลุดลงมาก็หนีให้ไวงั้นส่วนที่เสียหายเราจะน้อยถ้าสำหรับคนมองที่เล่นเป็นฝั่งลองอย่างเดียวนะครับคือเล่นฝั่งซื้อถือว่าว่าถ้ามองเป็นมุมนั้นแล้วก็ไปเลือกหุ้นที่ที่คุณชอบแล้วกันในตัวพื้นฐานระยะกลางเวทในอัตราที่น้อยหน่อยแล้วก็ถ้าหุ้นมันถอยลึกลงไปเรื่อยๆก็ไปเวทข้างล่างให้เพิ่มขึ้นอ่ะในทุกๆแนวรับเช่นตอนนี้คุณซื้อ
อืม อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ลงไปที่หนึ่ง หนึ่งห้าหกศูนย์อ่ะหนึ่งสี่หกศูนย์ซื้อสิบ หนึ่งสี่สามศูนย์เพิ่มซื้อไปเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันสี่ร้อย ซื้ออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จนท้ายสุดเต็มพอร์ตคุณคุณก็จะ weight เป็นพีระมิดที่เรียกว่าทุนสูงน้อยลงมาหน่อยจนกว่าเมื่อไหร่เห็นการยก low ยก high อ่ะเราค่อยกลับมาโหลดของเพิ่มมากขึ้นนะครับดูตอนนี้ก็ก็ถ้าทางเทคนิคคงมองคำแนะนำเป็นประมาณนี้แล้วกันครับผมครับ
อืม ครับถ้าแบ่งผู้ลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ต่ำก็อาจจะถือเงินสดไว้เยอะหน่อยยามตลาดขาลงแต่ถ้ารับความเสี่ยงได้สูงมากขึ้นก็ทยอยแบ่งไม้รับนะโดยค่อยๆเพิ่มน้ำหนักตอนที่ดัชนีมันลงไปข้างล่างนะครับแล้วถ้าผิดทางจริงๆก็อย่าลืมเผื่อทางหนีทีไล่เอาไว้ด้วยนะครับแยกคำแนะนำตามระดับความเสี่ยงเป็นแบบนี้นะครับอาจารย์เปรมสุขครับ
ครับ
ส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่คือหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดนะครับจากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond นะ How to Trade Financial Market Logically โดยใช้ Wyckoff Method นะครับเจาะลึกวิธีเทรดแบบ Wyckoff เก็งกำไรในทุกตลาดด้วยหลักเหตุผลมูลค่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท นะครับไม่ขายแต่มอบให้สำหรับท่านที่ลง ในหลักสูตร Money Plus ออนไลน์ นะหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งในราคาพิเศษ Money Plus ออนไลน์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์หนึ่งสี่ เลือกเลยครับ หลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งในราคาพิเศษชมย้อนหลังเรียนย้อนหลังหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่ง Money Plus ออนไลน์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์หนึ่งสี่ แค่เพียงหลักสูตรเดียวในราคาพิเศษ เรามอบหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เล่มนี้ให้เลยมูลค่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ โปรเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้ติดต่อสอบถามโดยตรงสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลยสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลยนะครับทั้งสิทธิ์ใหม่และสิทธิ์เก่าช่วงนี้โปรเดียวกัน